ท่ามกลางกีบผกานานาพันธุ์ กล้วยไม้แย้มสีสันรับวันใหม่ ยิ้มทักทายสายลมผ่านเลยไป ยังหยัดยืนชูดอกได้แม้อ่อนแรง ดวงตะวันยังรู้โผล่ ลับริมฟ้า ดวงดารารู้ประกายอับฉายแสง ดวงศิราย่อมรู้คมหากฝนแรง ดวงใจครูก็รู้แก่งเมื่อเบ่งบาน ครูสิภาลักษณ์รักศิษย์มิปิดกั้น ก่อเกิดวนาพันธ์แตกกิ่งก้าน 37 ปีที่บ่มเพาะสืบสายธาร จำรัดการจำรัดรักปักดวงใจ เด็กๆต่างขนานนาม ว่าครูยาย ทั้งหญิงชายคมขำต่างชิดใกล้ บนเส้นทางราชการสานสายใย สานหัวใจสานชีวิตมิ
วันนี้คุณครูของพวกเราคุณครูน้อย
ไกล
คุณครูยาย วันนี้เป็นวันที่คุณครูยายจะทำงานวันสุดท้าย วันนี้เราจะไปส่งคุณครูยายกลับบ้าน
ไม่ใช่ ต้องเอาครูยายไปห้อง
คนวันนี้เราจะส่งกำลังใจให้คุณครูยายกลับบ้าน
ไม่คุยไม่คุยค่ะ
แต่คุณครูยายจะไม่ทิ้งพวกเราคุณครูยายจะมา ดูแลพวกเราเช่นเคยถูกต้องไหม กำลังใจนะครับส่งกำลังใจ ให้คุณครูยายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จะได้อยู่กับพวกเราแวะมาแวะไปมาช่วยดูแลพวกเรานะครับ ก็ เอาเดี๋ยวคุณครูผอ.ขอกำลังใจจากพวกเราส่งกำลังใจให้คุณครูยายขอเสียงปรบมือให้แทนคุณยายหน่อย
นักเรียนคะนักเรียนอยากได้ยินเสียงคุณครูยายไหมคะ
คนนะคะ คุณครูยาย เป็นคุณครูที่แก่ที่สุดในโรงเรียนนี้จนเรียกคุณครูยายแล้วแหละ ทีนี้คุณครูยายได้สอนตั้งแต่อนุบาล แต่ป.6 คุณครูยายไม่ได้ขึ้นไปสอนนะคะ แต่คุณครูยายจะสอนตั้งแต่ครั้งแรกเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็นลูกศิษย์ของคุณครูยายทุกคนเลย คุณครูยายสอน คุณครูยายตั้งใจ ทำงานตั้งใจสอนนักเรียน อย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ แล้วก็ถึงเวลาที่คุณครูยายจะพักแล้ว คุณครูยายก็ขอให้ลูกศิษย์ของคุณครูยายทุกคน จงตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของประเทศชาติ แล้วก็ขอให้ ทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตที่ดีนะคะ แล้วขอให้ทุกคนประสบโชคดีทุกๆคนค่ะ แล้วก่อนที่คุณครูยายจะ กลับบ้านคุณครูยายก็จะขอมอบทุนไว้ให้โรงเรียนนะคะ จะขอมอบให้ผอ.
จากโรงเรียนเราแล้วแต่คุณครูยายก็ยังรักเด็กๆเห็นไหมคะมีทุนการศึกษามอบให้เด็กๆด้วย
ขอเชิญคุณครูอาภรณ์มารับรักษาไว้
พรุ่งนี้
แล้วใครจะมาเฝ้าโรงเรียนครูยายครูยายต่อมาหลง
พรุ่งนี้คุณครูยายจะมาเปิดให้อยู่เพราะว่ายังบอกไม่ทันไม่ทัน
ครูยายไม่มาทำยังไงใครจะเปิดประตูห้องให้เรา เชิญคณะครูทุกท่านมอบดอกไม้ให้คุณครูยายค่ะ
ใครมอบแล้วมา ครับ เด้อบอกทุกคนเด้อก็เป็นถือเฉพาะทุกคนเด้อต้องถือทั้งโรงเรียน ฟังนี่ก็ได้
ไม่ จับไว้เฉยๆ เดี๋ยวให้คนมาถ่ายรูปให้เราถ่ายรูป ป้ากับพี่ กล้อง
รับด้วยครู mini heart นิดนึงค่ะ mini heart โอเคค่ะ พร้อมกัน พร้อมกันนะคะ1 2 3ค้างไว้ก่อนนะลูกค้างไว้ก่อน ก่อนคุณยายก่อน
โอ้อย่าเบียดอย่าเบียด
อาการคุณครูยายก่อน พร้อมยื่นดอกไม้คุณครูยายค่ะ
ปหนึ่งอยากกอดครูยายไหมคะ อยากกอดไหมคะ กอดเลยค่ะ ไปค่ะ
เป้าอยาก
ปหนึ่งแล้วก็กลับมานั่งที่เดิม
ตั้งใจเรียนนะ ว่าคุณครูยายด้วย เขียนชื่อแล้วคุณครูยายหน่อย การวางบนตักเลยลูกการวาง ไอ้ที่สงสัยมันหอมแมลงมาหาปากคุณยาย เอ็นใจลอย ไปเรียนเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึก เป็นยังไงล่ะห่อเหี่ยว รู้สึกวงวงวิววิว ใจหาย อยากมาอยู่แต่ ทำไงได้เนอะ60แล้ว ทำมาที่เขาว่ายายนั้นไปทำอะไรมาเนาะ แกหลงหรือเปล่าถึงจะเดินเข้าไปในโรงเรียน เกษียณแล้วก็จะละเมอ วันจันทร์ก็จะใส่ชุดนี้มา
พร้อมครับ ป้อนข้อคอยางเลย สวัสดีคุณครูแล้วก็บ๊ายบายด้วยลูก บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
บาย
ค่ะ
นี่ปีนี้เกษียณเพียวเขาเอาซ้ำนี่แหละปีหน้าเกษียณหาคนเขาต้องซ้อมตั้งแต่เดือนเปิดเทอมแรกมาเขาสอบเลยหน่อย ยายบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย